ช่วงรอบรู้สู้โรค
รอบรู้สู้โรควันนี้มาคุยเรื่องสาเหตุที่ สามีภรรยาเบื่อกันแล้วแตกแยก แล้วสายสุดก็ต้องแยกกันอยู่แล้วหย่ากัน สาเหตุที่ สามีภรรยาเบื่อกันแล้วแตกแยก แล้วสายสุดก็ต้องแยกกันอยู่แล้วหย่ากันทั้งหมดด้วยกันห้าสาเหตุเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้ ทุกคนที่เป็นคู่ครองกันจะต้องทำตัวให้ดีเพื่อให้อยู่กันยั่งยืน ข้อที่หนึ่ง คุณผู้ชายก็ทำตัวเหมือนคุณเหมือนคุณพ่อของคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงก็ทำตัวเหมือนคุณแม่ของผู้ชาย คือบังคับให้ทำโน่นทำนี่อ้าวเธอทำไมไม่ทำความสะอาดบ้านตรงนี้ล่ะหน้าที่เธอไม่ใช่เหรอคุณผู้หญิงก็บอกคุณผู้ชายว่าอ้าวทำไมกลับบ้านดึกแล้ว วันเกิดวันแต่งงานก็ไม่เห็นจะ ทำเลยเหมือนเมื่อก่อนนี้จำได้หมดนี้จำอะไรไม่ได้หมดแหละขี้โมโหดุก็เหมือนคุณพ่อดุลูกสาวหรือคุณแม่ดุลูกชาย พูดไม่ดีใส่กันอันที่สอง จับผิดก่อนแต่งงานนี่ต่างคนต่างอยู่นะ มีโลกส่วนตัวนะโทรศัพท์ของใครของมันนะพอแต่งงานเนี่ยโอ้ เอาโทรศัพท์ชาร์จไว้เธอเปิดดูหมดเลยเริ่มหงุดหงิดไม่มีพื้นที่ส่วนตัวเลยอ่ะ พื้นที่ส่วนตัวเขาไม่ว่าจะเป็น สมุดจด โทรศัพท์หรือเงินทองที่เขาเก็บใส่กระเป๋า เปิดดูทุกวันเลยอ่ะกระเป๋าสตางค์อ่ะโอ้อันนี้ไม่ได้ละโลกส่วนตัวเขามีจับผิดกันตลอดนี่ไม่ได้เลยนะ อันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะอย่าจับผิดกันทั้งสองฝ่ายคือคนที่เป็นฝ่าย หนึ่งจะต้องซื่อสัตย์ จริงใจไม่ปิดบังอำพรางห้ามโกหกการโกหกนี่ตกนรกแล้วก็ พูดสองครั้งไม่เหมือนกัน โลกส่วนตัวของอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องให้เขามี ให้เขามีพื้นที่ อันที่สาม อย่าหงุดหงิดง่ายอย่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่ใช่มีอะไรก็วีนใส่กันทะเลาะกันไปเลย บางทีเขาแค่แย่เล่นน่ะก็ให้เป็นเรื่องขำๆไปบ้าง เขาบอกว่าหลับตาข้างหนึ่งปิดหูข้างหนึ่งบ้างอย่าจริงจังกับชีวิตมากไปอันนี้ข้อที่สาม ข้อที่สี่ก็คือ ไม่ต้องเลยนะติดตามเขาไปทุกที่เหมือนกับนักสืบเป็นเงาตามตัวนี่ไม่ได้เลยนะไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยเขาอยากจะไปไหนส่วนตัวปล่อยเขาไปเขาขอไปหาเพื่อนก็ให้ไปเขาไปดูหนังก็ไปแล้วค่อยๆปรับตัว ว่าเอออาทิตย์หนึ่งนะไปได้นะแต่ว่าไปสักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งได้ไหมตกลงกัน ข้อสุดท้าย ให้รู้จักหวานแหววบ้างบอกรักกันบ้างห่วงบ้าง ซื้อขนมมาฝากบ้างทำบ่อยๆทำเป็นประจำเดี๋ยวนี้ง่ายด้วย ไลน์ก็มี Facebook ก็มีเขียนไปดิ I love you เธอทำอาหารให้ผมกินนะคนที่บ้านนะ พอกินเสร็จผมถ่ายรูปเลยนะ แล้วบอกว่าหมดเลยอร่อยมากพูดบ้าง ใช้ภาษาท่าทางบ้างนะก็เลยสรุปอย่างนี้ฮะเหตุน่าเบื่อแล้วทำให้บ้านแตกแยกเนี่ยเกิดจากเรื่องความไม่เข้าใจเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ทำตัวเป็นคุณพ่อคุณแม่ จับผิดตลอดเวลา ไม่มีให้เขามีโลกส่วนตัวหงุดหงิดง่ายนะวีนใส่กัน ติดตามไปทุกที่สิ่งที่เขาอยากไปก็ไม่ให้ไปแล้วก็ใส่ใจกันบ้างบอกรักกันบ้างมีอะไรหวานแหววกันบ้างอย่างนี้ห้าข้อเนี่ยถ้าเราทำได้ ในสิ่งที่ควรทำหรือไม่ทำในสิ่งที่ไม่ทำ ชีวิต คู่จะยั่งยืนขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดโรคปลอดภัยมีความสุขในครอบครัวกันทุกท่านสวัสดีครับ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดทมไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ย
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี